ไปแล้วครับ เรือครับผม เรือออกแล้ว ช้าๆ ครับผม บรรยากาศครับผม หางเรือมาแล้วครับ เรือมาแล้วนะครับ แพก็เริ่มออกแล้วครับ แพออกจากฝั่งแล้วครับผม นี่ครับผม นี่บรรยากาศครับผม ให้ดูบรรยากาศครับ ออกฝั่งแล้ว เครื่องเรือมาแล้วครับ เครื่องเรือใหญ่มาแล้ว โอ้ มีเจ็ตสกีด้วยครับ เจ็ตสกีของเรือฝั่งครับผม ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ท้ายเรือครับ ท้ายเรือ นี่ครับ ท้ายเรือครับ ให้ดูบรรยากาศครับ ให้ดูบรรยากาศท้ายเรือครับ ออกมาแล้วครับ นี่คือฝั่งอำเภอสามชัยครับ บ้านโนนทันครับผม นี่ออกมาแล้วครับ ท้ายเรือออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับ พระอาทิตย์กำลังสวยเลย พระอาทิตย์ครับ นี่ครับ ให้ดูครับ ให้ดูท้ายเรือครับ ให้ดูท้ายเรือก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าเรือ นี่ครับ ออกมาแล้วครับ เรือออกจากฝั่งแล้ว จะไปอำเภอสหัสขันธ์ครับผม นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศครับ นี่ครับผม นี่เรือไปแล้วครับ วิ่งแล้ว วิ่งอยู่แล้ว ไปดูฝั่งนี้ครับ ก็อย่างที่เรือครับ เราลอยฝั่งนี้ นี่ครับ วันนี้ก็มีมอเตอร์ไซค์ รถไถครับผม แล้วก็รถกระบะสองคันครับ พามา ไปดูบรรยากาศครับ ท้ายเรือครับ เรือข้ามฟากหรือว่าแพข้ามฟากนะครับผม ระยะทางก็กิโลนิดๆ แต่ว่าใช้เวลาประมาณ 8 ถึง 12 นาทีครับผม บรรยากาศสวยๆ ครับ นี่ครับผม ใครที่สนใจก็อยากจะข้ามไปอำเภอสามชัย หรือว่าอำเภอวังสามหมอ คำม่วง ก็ถ้ามาถึงอำเภอสหัสขันธ์แล้วก็มาเที่ยวท่าเรือบ้านดงน้อยนะครับ ท่าเรือบ้านดงน้อยครับ เขาเรียกว่าท่าเรือบ้านดงน้อย ถ้าใครไม่รู้ก็ลองจับ GPS มา ถ้ายังไม่ชัวร์ก็สอบถามนะครับ มาถึงอำเภอสหัสขันธ์แล้วก็สอบถามได้ แต่ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอำเภอสามชัยครับผม นี่บรรยากาศครับ อันนี้เราก็ออก เราจะข้ามไปอำเภอสหัสขันธ์นะครับผม บรรยากาศครับ ให้ดูบรรยากาศ ช้าๆ ครับ เช้าเนี่ย บรรยากาศครับ ก็นี่วันนี้ก็มีครับผม มีชูชีพให้ครบพร้อมหมดนะครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆ ครับ ฝั่งด้านโน้นก็จะเป็นอำเภอสหัสขันธ์นะครับผม ให้ดูฝั่งโน้นครับผม นี่ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแล้ว นี่ครับผม บรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ครับ เช้าๆ ครับ พระอาทิตย์ครับ เช้าๆ แต่รู้สึกว่าวันนี้จะแดดแน่ๆ ครับผม นี่มีสะดุ้งด้วยครับ สะดุ้งใหญ่ครับ นี่ครับผม บรรยากาศครับผม อยากให้ดูท้ายเรือท้ายครับผม ไปแล้วท้ายเรือครับผม